วันนี้นะคะวันสตรีสากลนะคะ วันนี้เรามาร่วมเฉลิมฉลองนะคะ ในส่วนของสิทธิของผู้หญิงนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมายื่นหนังสือนะคะ ต่อนายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ในส่วนของข้อเรียกร้องเรานะคะ วันนี้ทั้งหมดมี 9 ข้อนะคะ สิ่งที่เราเผชิญนะคะ ในช่วงวิกฤตโควิดนะคะ เป็นอะไรที่ผู้หญิงลำบากมากนะคะ ทั้งเด็กทั้งผู้หญิงทั้งคนผู้สูงอายุนะคะ ถูกเลิกจ้างลอยแพเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางนะคะ วันนี้นะคะเรามีกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะหญิงตั้งครรภ์นะคะ ที่ถูกเลิกจ้างนะคะ นับจากปี 2563 นะคะ ช่วงวิกฤตโควิดที่เกิดขึ้นนะคะ จนถึงปัจจุบันนะคะนายจ้างเลิกจ้างเราอย่างทวีคูณนะคะทำให้เราเกิดความลำบากนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุผู้ป่วยจาก การทำงานนะคะ หรือผู้ป่วยเรื้อรังนะคะ พวกเรามีความทุกข์ยากลำบากมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัคซีนเอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเตียงเต็มนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่นายจ้างลดโครงสร้าง เลิกจ้างเราโดยที่ไม่จ่ายค่าชดเชย บางที่ถึงแม้จะจ่าย แต่พวกเราก็ยังมีความลำบาก เพราะเราไม่สามารถที่จะไปหางานทำที่อื่นได้ นะคะณวันนี้เนี่ยปีที่ผ่านมาคนหญิงตั้งครรภ์นะคะ ที่เราช่วยเหลือ100 กว่าคนนะคะ และวันนี้นะคะเรามาเรียกร้องในส่วนของ ILO 183 นะคะ ว่าด้วยสิทธิความเป็นมารดานะคะแล้วก็พ่อควรที่จะได้รับในส่วนของการหยุดดูแลบุตรและภรรยา 30 วัน มารดาควรที่จะมีสิทธิในการลาคลอด 180 วัน วันนี้รัฐบาลประกาศนะคะ พร้อมกับกระทรวงพม.ประกาศในเรื่องของ ให้สิทธิ์ลาคลอด 98 วัน แต่ 8 วันยังไม่มีใครจ่ายนะคะ 4 วันบอกว่านายจ้างควรที่ จะจ่ายอีก 4 วันก็คือประกันสังคม แต่มติครม.ออกมาแล้วก็ยังไม่เห็นวี่แววว่าจะมีการจ่ายนะคะ คนท้องนะคะเสียชีวิตในที่ทำงาน คนท้องเกิดอาการเป็นพิษนะคะ คนท้องติด ในส่วนของโรคเรื้อรังนะคะ สารพิษที่อยู่ใน บริษัทนะคะ มีเป็น100 กว่าชนิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งต่างๆ ที่เรากำลังเรียกร้อง มันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้หญิงตั้งครรภ์วันนี้รัฐบาลรณรงค์ให้ผู้หญิงตั้งครรภ์เด็กที่เกิดมาไม่ถึง 500,000 นะคะ อนาคตของชาติจะไม่มีแรงงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่ารัฐบาลจะสนับสนุนให้เกิดมีการตั้งครรภ์แต่การคนตั้งครรภ์เลิกตั้งครรภ์ปุ๊บถูกเลิกจ้างปั๊บเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะ มีกำลังใจในการที่จะตั้งท้องได้ เพราะฉะนั้นคนตั้งท้องถูกเลิกจ้างลอยแพท้องปุ๊บเลิกจ้างปั๊บเนี่ยพวกเราก็ไม่สามารถที่จะมีครรภ์ได้นะคะ จากนี้นะคะเราเรียกร้องในส่วนของ ILO 190 นะคะ การละเมิดสิทธิความรุนแรงนะคะ ในเรื่องของ การละเมิดสิทธิทางเพศในสถานประกอบการนะคะถามว่าทุกวันนี้เรา ถูกละเมิดสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจากผู้บังคับบัญชาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการละเมิดสิทธิ์จากหัวหน้างานที่จะต้องต่ออายุในช่วงของ งานที่เหมาเป็นงานบริการนะคะ งานรับช่วงงานเหมานะคะเพราะนั้นเนี่ย ถ้าวันนี้ผู้หญิงไม่ลุกขึ้นมาสะท้อนในสิ่งที่เขากำลังถูกละเมิดสิทธิ์สังคมเราก็จะถดถอยไป อีกต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ อีกประการหนึ่งก็คือ ILO 177 นะคะแล้วก็ ILO 189 ว่าด้วยในเรื่องของสิทธิคนที่จะไปทำงานนะคะสิทธิไปทำงานที่บ้านค่าจ้างเขาไม่ได้รับเหมือนกับ ลูกจ้างทั่วไปนะคะ ค่าจ้างในส่วนของงานรับงานไปทำที่บ้านไม่สามารถที่จะได้ค่าจ้างขั้นต่ำเท่ากับแรงงานในระบบนะคะและในส่วนของเงินอุดหนุนเด็กเล็กทั่วหน้า0 ถึง 6 ปี จำนวน600 บาทก็ไม่สามารถที่จะได้แบบทั่วหน้านะคะดังนั้นเรามองว่าการที่รัฐบาลหาเสียงนะคะคลอดปุ๊บได้รับปั๊บ 2,000 3,000 แต่ตอนนี้เนี่ยเราเรียกร้องให้ได้รับ600 บาทยังไม่ได้แบบทั่วหน้าเลยนะคะอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญนะคะเราเรียกร้องในเรื่องของสัดส่วนนะคะเพศผู้หญิงผู้ชายเพศสภาพจะต้องมีสัดส่วนเท่ากันให้มันเท่าเทียมกันนะคะ อีกข้อสุดท้ายก็คือในส่วนของวันที่ 8 วันสตรีสากลจะต้องเป็นวัน หยุดตามประเพณีนะคะทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้นะคะมันไม่ได้เกิดจากในส่วนของความทุกข์ยากของคนใดคนหนึ่งแต่เกิดจากความทุกข์ยากของผู้หญิงทุกอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นในระบบนอกระบบอาชีพงานบริการรัฐวิสาหกิจแม้แต่ข้าราชการที่เรากำลังที่จะ ถดถอยในส่วนของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะคะงานทุกวันนี้เป็นงานเหมาบริการทั้งหมดไม่มีเป็นงานประจำให้พวกเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความมั่นคงในการทำงานเราไม่สามารถที่จะมีงานที่มั่นคงนะคะวันนี้เนี่ยเราจะถูกเลิกจ้างออกจาก ในระบบออกมาเป็นนอกระบบเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ทีนะคะอันนี้ก็เป็นบางช่วงบางตอนของ ข้อเรียกร้องนะคะของวันสตรีสากลนะคะ
ที่คุณพันตรีพูดไปแล้วนะคะยังมีอีกข้อหนึ่งนะคะปีนี้ก็คือในเรื่องรัฐต้องจ่ายค่าจ้างขั้นต่ำให้เป็นไปตามหลักการองค์การแรงงานระหว่างประเทศให้สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อันนี้ก็เป็นหัวข้อสำคัญนะคะเพราะว่าผู้หญิงเองเนี่ยนอกจากทำงานแล้วต้องดูแลครอบครัวอีกแต่ถ้าค่าแรงเนี่ยมันเพียงพอแต่การดำรงชีพผู้ชายเขาอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวอย่างเดียวเลยก็ได้นะคะแล้วก็ให้ผู้หญิงเนี่ยดูแลลูกแต่ในเมื่อปัจจุบันเนี่ยค่าแรงมันไม่พอในการเลี้ยงนะคะเลี้ยงดูครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเรียกร้องในเรื่องของค่าแรงในตัวนี้ด้วยนะคะว่าให้เป็นค่าแรงนะคะที่ เป็นไปตามหลักการของ ILO นะคะที่สามารถจะเลี้ยงดูครอบครัวได้อันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะคะเพราะว่าถ้าครอบครัวแข็งแรง สังคมแข็งแรงประเทศไทยก็แข็งแรงไปด้วยนะคะอันนี้เป็นเหตุผลสำคัญที่สุดนะคะในการเรียกร้องเรื่องค่าแรงค่ะขอบคุณค่ะ